หัวอกเดียวกัน
กัน ลุงเทพเสียตั้งไหน
ติดปุ๊บเป็กก็ลงยูทูบ
เออ
บัดนี้ลุงเทพว่าลุงเทพเจ้ากันลุงเทพไปขอ
มานี่ ไอ้พวกนี้
กูบอกเจ้าน่ะ
ให้ ตัวอยากอธิบายว่าเอ้าน้ำมิ้นมาไปไปยิ่งเขาสิคิดว่าไงว่าเอ้าไม่เท่าเออแม่ยาบ่มักเขาบ่คือบ่ไปจังซี่เด้นี่
ไม่เล่นเพลงยังไงดวงในยูทูบพวกไอ้ลง จำไว้
เอาเล่นมาเล่นมาเพื่อชีวิตสักเพลงดิ
เอา สรุปลุงเสร็จตอบให้ชัดเจนแล้วก็
พักสายตา
ฟังทีเดียวจบทีเดียว
เล่นเล่นให้เป็นเพลง
หนึ่ง
เล่นให้เล่น
แล้ว
ลุงเทพ
เป็นเพลง
ทำไมเดี๋ยว
ขอประว่าประว่าหน้าว่า
เขาเดินเข้าออกก็ได้เอาเขาเดินเข้าออก
ย้ายภาคไป
พี่อะ
เล่นให้เป็นเพลงเนี่ย
โตสลาไป อืม โตนิดไป ลุงเทพไปลุง
เล่นเพลงยังมันจำมัน
ตึงหนึ่งตึง
ลุงรวยไป
ครับ
อืม
ตึงหนึ่ง
บัดนี้
คือจบ
ตึง
ไปปุ๊บจบเขาฮอดมือว่าเดือนหน้าสิมัน แตว่าผู้แม่นี่บ่พร้อมเรื่องเงินอยู่แล้วต้องเป็นพวกลุงเทพออกให้
หมายก็วางซิ
บัดนี้อีกสี่เดือนแต่งงานเพิ่นบ่พร้อมเงินเฮ็ดจังไดบัดนี้
โลกหมายก็วางซิ หมายก็วางซิ ในเมื่อ
โทษนะโทษนะ
กว่าสรุปสั้นนั่น
ทุกคน ร้อยทั้งร้อยเนี่ยโทษนะทุกคน
บ่มันสิเป็นจังซี่เด้ลุงเทพ เห็นบ่ว่าน้ำมินบ่ไปว่าลุงพ่อลุงเทพลุงพาไป
คำว่าความพร้อมจะไม่ถามว่า
บัดนี้เขาสิว่าเออ
ไปขอสาวอ่ะ
เดือนเมษานี่สิให้มันเด้
จะแต่งอ่ะ
น้ำมินบ่พร้อมเงินนี่บัดนี้
ไม่มีแม่ไม่มีใครแม่แม่ไม่เคยบอกว่ามีพอ
พอลุงเทพต้องเป็นคนหาเงินให้มันเพราะว่าเป็นคนพามันไปขอ
เงินของเราเองทั้งนั้นที่
เอาเอาจังซี่ซะ
แม่นบ่ลุงเทพว่าเพราะว่าน้ำมิ
เก็บสะสม
เอาสิ
นน้ำมินขึ้นน้ำมินบ่เต็มใจสิเอาให้น่ะน้ำมินมีเงินอยู่
ยกยก ยก ลุงลุงเทพจะบอกให้อย่าไปเทียบเคียงไกลกันเกินเลย
เงินเรา คิดจะมีเมียเงินเก็บของเรา
บ่ถือ แต่นี่ลุงเทพบอกได้ว่า
นี่จะเป็นมึง
บรรพบุรุษนี่คู่ย่าวงดี
ของเราแต่โบราณ
ไม่คือเป็นบล็อกสอง
พอลุงเทพเข้าใจบ่
นั่งมินนี่
น้ำมินบ่ไปเด้อ
เป็นแม่เป็นแม่เป็นแม่คู่บีอยู่ก็ตาม
เออ
เป็นบอกสอง
ในเมื่อเขาว่ามาลุงเทพตัดขาดเลยอืม
บ่บ่ฮู้อยู่ว่าบ่มาสิว่าบ่มาปุ๊บลุงเทพไปขอบัดนี้เดือนเมษาเขาสิให้มัน
อืม เออ เออ
บัดนี้ผู้บ่มานี่เพิ่นบ่พร้อมสิออกเงินจะเป็นพวกลุงเทพต้องออกเงินเด้
ลุงลุงเทพบ่เกี่ยวว่างั้น
อ๋อบ่เกี่ยว
ลุงเทพว่าไงมัดอืม
บ่เกี่ยวผู้แม่เออลุงเทพออก
กูไม่เกี่ยวกูแต่งให้ลูกให้หลานกูได้หมดอืม
เออโอเค ตอนลุงเทพเออลุงเทพแต่งให้ปุ๊บ
เออ
สบายใจเราดำ
ลุงเทพนักเลง
เดือน
สบายใจเรามือนี่
เต็มปานนั้นเนาะโอ้
เดือนพฤษภาบัดนี้แต่งงาน
ย
มีคนตั้งใจเราสบายใจเรามึง
เออ
โอ
ถ้าเป็นจังซี่คือจบ้
แต่กูลุงเทพไว้ขี้ไล่ปานนั้นดอก
วันพันซับ
เนี่ยเดี๋ยว
เออคือจบ
ดวงจะมาขี้เว้า
เหมือนป้าโปเงิน
จบจบ
เด้า
ไปของผมของในที่บัน
จบจบ
ถ้าเป็นจังซี่คือจบ
แล้วนี่
เตรียมกับ
คือว่า
กองหนุนกอง
พันมัน
ไอ้สรุปแล้วว่า
หนุน
เออ
ถ้ามินบ่ไปย่านลุงเทพสิแต่งให้เออบอกดามก็ไปคุยเลยว่ามีคนจะ
อืม นั่นล่ะ
เออ
แต่งให้
ลุงเทพบอกยังไง
แล้วมันจะผ่อนชำระหนี้เอง
บ่ทันลุงเทพจะพยายามอธิบายอยู่
ดู
แต่งให้อีหลี
บ่เนาะอืม
ดูดู
ง่ายนิดเดียวเด้
เดี๋ยวมันจะผ่อนชำระหนี้ของมันเอง
นิดเดียว
เออ
เราจะบ่เราไม่ยากหรอกเรากับเงินขาดองให้ผมเหรอไปแจ้ง
เข้าใจกันไหมเราเข้าใจกันคือ
จังสิค่าดองไผว่าค่าดองไผแล้วแต่
ซื้อซื้อพ่อตา
เงื่อนไขแล้วก็
เออ
ดุก
ก็คุยกันกับลูก
ซื้อ
ก็ในค่าย
กับหลาน
พ่อตา
ปัญหานี่เดียวนี่อุ่นใจ
อืม
ดุก
สบายใจ
ซื้อพ่อตา
มันไปแล้วอืมบี
ซื้อคนแข็งอ่ะ
คู่บีลูกหลานเสียจังได
เพราะว่า
ค่าแต่งค่าหยัง
เราไม่รู้
ข้อได้ตกลงกันเมียเขาก็ได้
ไอ้บีก็ไม่เคยพากูไปเยี่ยมแจมกับเมียมึงหรอก
ไปหาเงินซอยกันแม่นบ่ล่ะ มันหลายมิติมัน